แล้วก็เออน้อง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 เบลมาป่ะ
สภาวะแวดล้อมเยอะหมดเลย
เบลไม่มา
ทุกคนก็เห็นด้วยในสิ่ง
สวัสดีค่ะ พี่
คุย
พ่อ
ที่
คุยคุย
แม่แม่
สิ่งที่เรา
กับแม่
พี่พี่พ่อพ่อ
จะทำ
คุยกับแม่
แม่แม่ทุกท่านค่ะ
เขา
เออ
ก็เลยได้รับการ
สั่งหา
วันนี้เรามี
สนับสนุน
เนี่ย
แขก
เบื้องต้น
สั่งหา
มาเยี่ยมเรานะคะ
โดยการให้กำลังใจที่เขาเขาก็ยังรอนะรอว่า
ลุงขาวค่ะพี่วสุนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเจอกัน
มันก็จะ
เจอแน่นอนเจอแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยว
ราบรื่น
ลุงขาวขายข่าวตอน
โทรนัดอีกทีเนาะแน่นอน
ได้ยังไงนะสวัสดีด้วยพี่สวัสดี
นี้ลุงขาวกำลังขึ้นไลฟ์สดอยู่นะคะ
นะครับ
โดยมีไอ้หนุ่มม้าย่อง
จะราบรื่นได้ระดับไหนยังไง แต่เบื้องต้นเนี่ยก็ทำให้เรา
<laughs> นั่งเป็นกำลังใจให้ลุงขาว
หัวใจพองโตละ นะหัวใจพองโตว่า ความคิดของเราเนี่ย
เรามาดูเบื้องหลังกันนะคะ
นะครับเป็นสิ่งที่ดีซึ่งผู้ใหญ่เขา
เบื้องเบื้องหลัง
เห็นด้วยนะ
อ๋อ
ลุงขาวกำลังถ่ายทอดสดนะคะ
ครับแล้วก็
ช่อง YouTube YouTube นะคะ
รับปากพร้อมจะสนับสนุน
ลุงขาวขายข่าวฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ
นะครับผลักดันกัน นะครับเพราะว่าสิ่งที่มันจะออกมาผลลัพธ์มันเนี่ยคือได้ดีกับชาวบ้านแหละ นะชาวบ้านเขาก็จะได้
ตอนนี้ลุงขาวกำลังโปรโมทเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็
มีความสุข มีอะไรทำ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
กิจกรรมที่เราจะมาช่วย
จะมี
ชาวบ้านช่วยผู้สูงอายุ
รายได้เลยเนี่ย คนเฒ่าคนแก่เนี่ยพอมีรายได้หาเองเขาก็ภูมิใจเนาะจะได้สักบาทสักสลึงสักสิบบาทร้อยบาทอะไรก็เป็นเงินที่หามาเองอะฮะ
นะคะ
ก็จะภูมิใจว่าไม่ต้องแบมือขอลูกหลานตลอดนะ
อย่าแอบส่องเด็กๆคนอื่นกันด้วยนะคะ
อยากกินเปรี้ยวกินหวานกินเค็มก็จะมีสตังค์ในกระเป๋า
มาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้
ยื่นซื้อกินเองได้อะไรเงี้ย มันก็น่าจะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
แดดออกฝนตกค่ะฝนตกแดดออกค่ะ
ก็เลยมา ตกผลึกกันละ
คุณนายมาพอดี
นะครับว่า
อืมจับ
ก็จะเริ่มทำกัน
สารวัตรมาพอดีฮะ
วันนี้ก็เมื่อวานแล้วเมื่อวาน
จับพอดี
เออ
ก็ได้
เดี๋ยวไปเจอกัน
ก็ได้กลับมาคุยกับผู้ใหญ่ก็มานั่งโต๊ะนี้แหละมานั่งที่นี่แหละนั่งคุยกันนะฮะ นั่งคุยกันตกผลึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใครทำอะไร
ก็เสียสละ เวลาที่เราปล่อยทิ้งหายใจลดทิ้งไปแต่ละวันเนี่ยแหละนะครับเอามาสร้างให้มันเกิดประโยชน์ กับส่วนรวมและที่สำคัญคือมันไม่ได้เฉพาะส่วนรวมมันได้ตัวเราเองด้วยถ้าเราได้ทำเราได้ขยับเราได้คิดเนาะมันก็
ตามหาเด็กๆเอาไปแล้วไปอยู่ตรงไหนกันละ
เหมือนกับเราบริหารสมองไปด้วย เราก็บริหารร่างกายไปด้วยในตัว แล้วถ้าทำแล้ว
ฝนตกแดดออกค่ะ
มันเกิดผล
ไอ้นอน
สนอง
เด็กคุณแม่ต้นเงิน
เชิงบวกกับส่วนรวมเนี่ย
นอนค่ะ
ผมคิดว่ามันก็ทำให้เราเนี่ย
น้องกองแก้ว
ชุ่มชื้นหัวใจนะ
ฮีโร่หลับครับผม
เหมือนฝนที่ถล่มลงมาเมื่อสักครู่เนี้ย
ฮีโร่หลับครับ
นะ ฝนตกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี อยู่กันแต่ละที่เนี่ยนะตกหรือเปล่า
เอาตื่นแล้วตื่นแล้ว มาดูฮีโร่กัน
เชียงราย เพิ่งจะหยุดไปเมื่อสักครู่เนี่ยแดดเพิ่งออกนะพื้นยังเปียกหญ้ายังฉ่ำอยู่เลยนะครับโปรยปลายลงมาให้ความชื่นใจ เหมือนกันนะฉันใดฉันนั้น ถ้าเราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วมีความสุข แล้วมันเกิดประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ยอย่างน้อยๆให้มันขยับเห็นสักนิดหน่อยก็ยังชื่นใจแล้ว เหมือนฝนที่มันจะลงลงมา
เนี่ย
นะ
บรรยากาศเป็นใจค่ะฝนตกค่ะ
เบื้องต้นก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะรุ่งเรืองใหญ่โตมโหระทึกอะไร
แต่ตอนนี้ฝนตกแล้วแดดออก
แต่ว่า
ต้นเงินดูต้นเงินนอน
ถ้าเราได้คิดทำ แล้วเราลงมือทำแล้วมันออกมา
ต้นเงินนอน
ผลจะออกมา
นอนอุตุอุตุอุตุ
ดีเพียงนิดเดียวสนองอะไร
นี่เจ้าหมี ตรงนั้น
เล็กๆน้อยๆ
ตรงนั้นนอน
ผมว่าเราก็ชื่นใจเนาะเพราะว่าเราคิดดีทำดีอะนะอือฮึนะการที่เรามาอยู่ด้วยกันการที่เรามาเจอกันหรือแม้กระทั่งเอฟซีที่ติดตามลุงขาวหรือแม้
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดีท่านที่เข้ามาไลฟ์ดูไลฟ์สดแล้วก็มาดูย้อนหลังนะคะ
เอฟ ซีที่ไม่เข้ามาคุยกัน ให้ความสนใจกดไลค์ กดแชร์นะครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์
ขอให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีนะคะ
ลุงขาวว่าทุกท่านเนี่ย
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต้นเงิน family ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
เป็นผู้ที่มีจิตใจงดงาม นะครับดีไม่งามก็สิ่งที่เรา
น้องหมา
นะครับอันไหนไม่ดีตักเตือนว่ากล่าวกันได้
ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ
นะ ก็ถือว่าลุงหลานเป็นเอ่อลุงขาวเนี่ย
น้องปอปอ
เป็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นลูกหลานคนหนึ่งนะครับเป็นพี่เป็นน้องคนหนึ่ง
งาทองใจดี
นะ ก็ก็ว่ากันได้เตือนกันได้โอ้ยขอนแก่นก็ตกเหรอครับ ขอนแก่นตกนะฮะ
ให้น้องไม้น้อง
สามวันแล้วอือ
คำ ที่น้องแอแอไปไหนนะ
นี่มันฤดูอะไรเนี่ย ฤดูหนาวนะแต่ฝนก็ยังตกเนาะแปลกเนาะ
ดูใช่ ฝนตกตอนนี้แดดออก
บ้านเราตอนนี้มันก็อากาศก็แปรปรวนเนาะ
ดูลง
หน้า
เบื้องหลังเบื้องหลัง
กลายเป็นว่าแต่ละช่วงของแต่ละเดือนเนี่ย มันกลายเป็นสามฤดูอ่ะ มันมีทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวมามาปะปนกันหมดเลยฮะ เขาอีกหน่อยก็คงต้องเพิ่มเป็นฤดูรวมมิตรแล้วผมว่านะ เอออยากจะตกก็ตกอยากจะร้อนก็ร้อนเออตกกลางคืนอยากหนาวมันก็หนาวซะอย่างนั้นนะใช่ไหมฮะ อืม อากาศมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับอืม
เบื้องเบื้องหลังกัน
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะเพราะว่าไอ้การที่อากาศมันเปลี่ยนเร็วๆเงี้ย
เบื้องหลังการถ่ายทอดสดของลุงขาวนะคะของพี่บสุ
แล้วเราเป็นพวกส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องนี้ส่วนที่ติดตามกันมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นนะนะฮะ
ลุงขาวไขข่าวค่ะ
ก็จะเป็นหวัดกัน
ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะ
นะฮะอากาศมันเปลี่ยนแปลง ก็ ฝากดูแลสุขภาพตัวเราเองด้วยนะครับเราจะได้
วันนี้วันนี้คุณยาย คุณยายพามาดูเบื้องหลัง
อยู่เป็นเพื่อนกันนานๆมาให้คำปรึกษามา
การ ไลฟ์สดในช่อง YouTube นะคะของ
ให้คำแนะนำมาติมาชมนะครับกัน
ลุงขาวนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เห็นว่าโควิด ไอตัวเจ้าปัญหาเนี่ยแหละที่ทำให้เศรษฐกิจล้มละลายเนี่ย ผู้คนลำบากเราต้องมาระวังตัวกันเราต้องไปฉีดวัคซีนเอาอะไรก็ไม่รู้เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยนะฮะ มันกลับมา แสดงอิทธิฤทธิ์อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เขาเราคงต้องใช้วิถีชีวิตเขาเรียกที่เขาพูดกันเสมอว่าช่วงหลังโควิดเราจะ new normal อ่า คำว่า new normal ก็คือการใช้ชีวิตแบบใหม่แต่ว่ายังยึดติดกับ การใส่แมสนะฮะการล้างมือ อ่ากินของร้อนอะไรเงี้ยอย่าอย่าปล่อยปละละเลยนะ โอเคหลายที่ผ่อนคลายแล้วห้างสรรพสินค้าไม่ใส่แมสเดินเขาก็ไม่ว่าละเข้าเข้าคือกฎหมายอ่ะมันมันปลดล็อกตัวเองไปแล้ว เขาปลดล็อกก็ดีนะฮะเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินให้ชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเราได้เงินทองมันจะได้หมุนเวียน
ดูทองคำ
บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ทำธุรกิจท่องเที่ยวฉันไม่ได้มีเงินได้ทองกับเขาเออเราได้ทางอ้อมนะเพราะว่าเวลาเงินมันเข้ามาสะพัดอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันหมุนเวียนเนี่ย
คลิปนี้ก็มา
แม่ค้าพ่อค้าเขาได้เงินมาเขาก็ต้องไปซื้อของใช้
นี่ก่อนนะคะ ฝากพี่ๆพ่อๆแม่ๆอย่าลืมกด
นะโรงงานเขาพอขายของออกเขาก็ต้องผลิตเพิ่มผลิตเพิ่มเขาต้องได้กำลังคน
ติดตามให้กันด้วยนะ
เขาก็ตั้งจ้างคนมาคนงานเขาไปทำงานได้เงินมาเขาก็ไปซื้อของกินมันจะวนอยู่เงี้ยฮะมันจะเป็นลูปวนลูป
ถ้าถูกใจเมตตา กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
อย่างน้อยเนี่ยมันเข้ามาถึงเราแหละมันวนมาถึงเราแหละแต่เราไม่ได้รู้ตัวนั่นเองนะฮะวงจรธุรกิจพวกเนี้ย
ขอให้ท่านโชคดีมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความโชคดีโชคดีโชคดี ไว้
คนรวยเขาจะได้เยอะหน่อยคนผลิตเขาจะได้เยอะหน่อยนะไอ้ไอ้คนที่เราไม่ได้อะไรเราอยู่ปลายๆเนี่ย
พบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ดู
มันก็เหมือนลมพัดนะฮะ
ดู ดูทอง
เราก็ได้ปลายปลายลมอย่างน้อยมันก็
ดูทองคำ <laughs> ทองคำให้กำลังใจ
ทุเลาความร้อนลงได้นะฮะ
คุณลุง <laughs>
ดังนั้นแต่พอโควิดมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย
เออวันนี้ วันนี้เอามาดูเบื้องหลังเล็กๆนะคะ
ทุกอย่างมันชะงักงาน ทุกธุรกิจหลายๆวงการ
ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็จะเดี้ยงมันก็จะตายเอา นะครับแต่มันก็จริงๆแล้วนะทุกวิถีทาง ทุกปัญหามันมีทางออก นะครับ อย่างตัวอย่างโควิดคราวที่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเศรษฐกิจการ